สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงปู่กอง วัดสระมณฑล จังหวัดนครศรีอยุธยา เป็นเหรียญหลวงปู่กอง ด้านหลังเขียนว่า อายุ 96 ปี พ.ศ. 2537 มั่งมีศรีสุข มียันอยู่ตรงกลาง หลวงปู่กองนั้น ท่านได้อุปสมบท สละเพศฆราวาส ณ วัดเทวปราสาท อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร โดยมีพระครูพิบูลศิลสุนทรเป็นพระอุปัชฌาย์ และมีอธิการทองอยู่เป็นพระกรรมวาจารย์ เมื่อบวชแล้วท่านได้ศึกษาวิชาคมจากหลวงปู่มหาทิม ซึ่งเป็นพระผู้มีความรู้ทางด้านธรรม รวมถึงคาถาอาคมต่างๆ ต่อมาหลวงปู่กองได้ติดตามพระมหาทิม ลงมากรุงเทพ โดยไปจำพรรษาที่วัดพระสิงห์ จากนั้นท่านจึงได้ไปศึกษาอบรมอยู่กับหลวงพ่อมี ซึ่งเป็นอาจารย์ของพระมหาทิม หลวงพ่อมีองค์นี้เป็นศิษย์ของหลวงพ่อคงวัดซำป่างาม จังหวัดชลบุรี อยู่ได้ระยะหนึ่ง ท่านจึงได้แยกย้ายจากอาจารย์ เพื่อออกธุดงค์แสวงหาธรรมะตามป่าเขา ในการธุดงค์ของหลวงปู่กองนั้น ท่านมักปลีกวิเวกไปตามป่าเขาลำเนาไพรตามที่สงบ บางครั้งก็ได้พบกับครูบาอาจารย์ และสหายธรรมมากมาย ครั้นเมื่อกลับจากธุดงค์แล้ว ท่านจึงได้ไปจำพรรษาที่วัดโน้นวัดนี้ตามที่สหายธรรมของท่านชักชวน จนกระทั่งในที่สุด หลวงปู่ได้มาจำพรรษาที่วัดสระมณฑล ซึ่งเป็นพระอารามเก่าแก่ในสมัยอยุธยา ซึ่งเหลือแต่เพียงโบสถ์และพระพุทธรูปโบราณ วัดนี้มีอาณาเขตเพียงแค่รอบโบสถ์ล้อมรอบด้วยป่า และบ้านเรือนประชาชน ในสมัยที่หลวงปู่ออกธุดงค์นั้น ท่านได้เดินธุดงค์ไปตามถ้ำวัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ณ สถานที่นั้น ท่านได้เจอกับพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งของท่าน ซึ่งท่านให้ความเคารพเทิดทูน นั่นคือหลวงปู่เทพโลกอุดร ด้วยความเคารพและรักบูชาในคุณธรรมของหลวงปู่ จึงได้สร้างรูปเหมือนหลวงปู่เทพโลกอุดรขนาดใหญ่ ไว้เป็นศิษยานุศิษย์บูชาภายในโบสถ์วัดด้วย จากนั้นมาหลวงปู่กองก็ได้ทำนุบำรุงวัด และได้จำพรรษาอยู่ที่วัดสระมณฑล จนกระทั่งหลวงปู่ละสังขาร ในวันที่ 9 พฤษภาคม 2546 สิริอายุได้ 104 ปี วันนี้ก็พามาชมเหรียญหลวงปู่กอง วัดสระมณฑล จังหวัดอยุธยาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ